อุ้ย
อุ้ยทำไมอะน้องเบาน้องเบาทำไรอะน้อง
เฮ้ย ไม่ไม่ เฮ้ยผมไม่ให้ไม่ไม่เลยครับ
อ่านี่ไรนี่นี่โอ
ไม่ ผมไม่ทำครับ
นี่ไฟแช็กกัน
โอ้พี่ดูดมาเหรอมันส่งผลเสียต่อตัวพี่นะคนในสังคมก็จะมองพี่ยังไงโอ้อะไรวะ
อุ้ยปล่อย
โหลพี่ทำไรอ่ะ ดูดบุหรี่มันไม่ดีนะ มันทำให้เป็นมะเร็งปอด และส่งผลเสียถึงคนรอบข้าง พี่รู้ไหม ว่าคนอื่นต้องลำบากแค่ไหนที่ทนควันบุหรี่ของพี่อ่ะเพราะพี่ทำตัวแบบนี้ไง
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีหมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็
เฮ้ยน้องทำอะไรอะน้อง ฮะ
เฮ้ยน้องดมกาวอ่ะ
เออเออไม่ได้ดมพี่
จะทำ ไม่หลักฐานอยู่นี่ครับน้อง
ไม่มีอะไรพี่
เฮ้ยน้องหนุ่มกาวนะน้อง
ของใครไม่รู
ดมกาวทำให้ภาพหลอนนะเกิดภาพหลอนอ่ะ
้ ไม่เออเออเออมึงใคร
คนรอบข้างจะมองน้องยังไง เนี่ย
เอาผมผมไม่ได้ทำ
เลิกนะเลิกนะเลิกได้เลิกนะ
ครับ ขอโทษครับครับ
อุ้ยเหี้ยฝนตกเยอะดีวะ เฮ้ยได้กลิ่นอะไรวะ เดี๋ยว ต้องพิสูจน์ เฮ้ยกลิ่นคุ้นๆว่ะ เหมือนกัญชาเลย เฮ้ย กูดูกัญชากูไม่ตำรวจดีกว่า ฮัลโหล ตำรวจเหรอครับ มีคนดูกัญชาที่สาธารณะครับ อยู่ที่ เอส เอ็ม ที วี ครับ ไม่ใช่เทมมีไดโนเสาร์อยู่นี่นะครับมันดูหลังน้ำพุครับ เฮ้ยครับรีบมาเลยครับคุณตำรวจ เฮ้ยตำรวจกว่าจะมาตำรวจตำรวจกว่าจะมาเฮ้ยตำรวจมาแล้ว
เฮ้ยน้องบ่าวทำไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยไปไหนอะนุ่ม นุ่มไปไหนอะนุ่ม
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery.
มันหายไปไหนแล้วอะ เฮ้ยน้องสูบกัญชาน้องมาสูบในที่สาธารณะแบบนี้ไม่ได้
ไม่ผมไม่มี
มันสูบไปแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าควันมันอาจจะเข้าจมูกคนอื่น
แล้ว
คนท้องหรือคนชราหรือเด็กน้อย
ผมสู้เอง
มันอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้
ผมรับผิดชอบได้
จะไปชอบอะไร
อืมผมสู้ผม
เนี่ยหมวกเนี่ยไหนมีหลักฐานไหม
ไม่มีครับ
เฮ้ยเนื้อ โยนทิ้งไป ทีหลังอย่างแบบนี้นะ
ครับพี่
ลุกมา เฮ้ยต้องดำเนินตามคดีตามกฎหมายนะ มึงทำแบบนี้ไม่ได้หลักฐาน เนื้อเนื้อที่เหลืออยู่ไหน
ตบเปียก ตรงเนี้ยซัดตุ้มไปแล้วครับพี่
เอาซัดตรงไหน
ผมไม่รู้ครับ
ซัดได้ยังไง
ผมก็อยากซัดครับ
มึงซัดทำไม
ผมขอโทษครับ
ฮะ
ขอโทษ
มันไม่ดีนะสูบเนื้อ
ครับครับโทษ
เออ
ผมไม่ทำแล้วครับผม พี่ไปผมไม่เถอะผมผิดไปแล้ว พี่มึงก็ซูมใกล้เกิน
ไม่
แม่ ช่วย
โทษของสารเสพติดนะครับทำให้เกิดภาวะภาพหลอนหรือภาวะเครียดทำให้ ร่างกายซูบผอม ไม่มีเรี่ยวแรง ตาใต้ตาดำ ตาแดง ปากดำ
สรุปยาเสพติดเราไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว เข้าไปนะครับ ขอบคุณครับ
หนึ่งไม่ทดลองเสพสิ่งที่รู้ว่ามีภัย สองเลือกคบเพื่อนที่ดีไม่คบเพื่อนที่ชอบชักชวนไปในทางที่ผิดสาม รู้จักใช้วิจารณญาณไตร่ตรองสี่ จะสร้างการสร้างทักษะชีวิตโดยเฉพาะการปฏิเสธการชักชวน